สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมพอดีนะครับซึ่งเป็นวันเกิดผมด้วยนะฮะก็ทำตามสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือย้ายอาคารเรียนนะนะครับก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหลายๆคนนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันมานะนะครับสมทบทุนได้เงินมาเป็นจำนวนหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าตอนเราได้ยอดบริจาคมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็รวมถึงวันนี้จะมีเพื่อนๆนำขนมนะครับมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้น้องๆด้วยโอเคฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะเลี้ยงอาหารกลางวันอะไรน้องๆเนาะแล้วก็น้องๆจะดีใจขนาดไหนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับก็คือมีพี่หมิวนะครับครูพี่หมิวเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะย้ายอาคารนะครับจากตรงนี้ครับก็คือเป็นอาคารที่น้องๆได้ได้ทำการเรียนกันอยู่เนาะจะย้ายจากอาคารตรงนี้ครับไปอยู่ตรงนู้นประมาณนั้นทีนี้เดี๋ยวเราดูนะครับว่าสภาพอาคารนะครับเป็นยังไงแล้วก็ที่รู้สึกดินสไลด์ใช่ไหมที่ทำให้เราต้องย้ายอาคารเรียนครับสไลด์ไปโดนบ้านกำแพงบ้านบ้านข้างข้างล่างนะจนกำแพงทะลุ
อันนี้คือสไลด์ไปหมดเลยเหรอคะเนี่ยที่แหว่งไปเนี่ยโอ้อยู่นู้นเลย
ใช่ครับ คิดว่าถ้าสมมติว่าในปีหน้าเนี่ยถ้ามีพายุเข้าอีกเนี่ยก็คือคาดคาดการณ์ว่าน่าจะถล่มลงไปอีกนะครับ
พื้นตรงนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นบางแผ่น <laughs> มันมันทะลุค่ะ
อ๋อ อ๋อมันทะลุไปแล้วใช่ครับ
พี่จะไม่ค่อยขึ้นเพราะพี่ถล่มไปแล้ว
อ๋อ อ๋อคือมันถล่มไปแล้วเหรอครับข้างนึง
อืม โอ้โห
อ๋อมันทะลุไปแล้ว
อ๋อที่คุณครูก็ได้รับบาดเจ็บจากการที่ตกพื้นทะลุ
ใช่ค่ะ มันสภาพอาคารมันไม่โอเค แล้วก็เด็กอยู่แล้วกลัวเด็กจะได้รับอันตรายก็คือย้ายเด็กไปเรียนที่อาคารฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
อ๋อเป็น
เป็นทางนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
วันนี้จะได้กินอะไรกันคะเด็ก
วันนี้กินอะไรคะ
ซุกี้ซุกี้
ๆอ๋อ
ซุกี้
อันนี้ก็คือส่วนที่ชำรุดซึ่งน้องก็ต้องอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตรงที่มันเป็นกากบาท
ตรงที่เป็นกากบาทคือห้าม
ห้ามเลย แล้วก็หน้าต่างผนังตรงนี้ก็ถูกแดดเรียบร้อย
อืม
ตรงนี้เป็นที่
อ๋อคุณครูลง
ใช่คุณครูลงลงลงตรงนี้เลยค่ะ
อันตรายมากเลยเนาะเด็กเล็กด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเมื่อกี้คือถล่มลงมา
ถล่มเลยนี่ถล่มเลยดีเด็กไม่เป็นไร
โอ้โหอันตรายมากเลยอ่ะ
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินค่ะ
จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
มีคนไปเหยียบ
อ๋อ ไปเหยียบแล้วก็ตกลงมาถล่มเลย
วันนี้นะคะ พี่คนนี้นะคะ เป็นเจ้าภาพเลยชวนพี่มาจากกรุงเทพเลยตบมือให้พี่แต้วก่อน
อืมค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่แต้วเป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกโครงการนี้เลยนะคะกับพี่ mixer นะคะสองท่านนี้ คุณป้าคนสวยเนี่ยมาเป็นร่วมสะพานบุญด้วยด้วยกันนะลูกนะ พี่ป้านาอาเนี่ยเพื่อนๆทุกคนตั้งใจเอาของมาให้พวกหนู
พี่เองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยได้รับแบบพวกหนูนี่แหละ แล้ววันหนึ่งอะค่ะ หนูก็จะกลายเป็นผู้ให้แบบที่พี่ให้เหมือนกันเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่ mixer นะคะ ก็มาเลี้ยงอาหารกลางวันเนาะอ่ะงั้นเอองั้นร้อง Happy Birthday ให้พี่ mixer หน่อยละกัน
อ้าวร้องเพลงเนี่ย
Happy birthday to พี่ mixer
mixer การลงทุนแห่งอนาคต
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆ แล้วก็รวมถึงตอนนี้เราสรุปยอดที่สมทบทุนย้ายอาคาร เก้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับขอบคุณพี่เบียร์นะครับผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะมีเพื่อนๆ แล้วก็รวมถึงมีเงินส่วนตัวนะ แล้วก็มี ที่สอนนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆของพี่เบียร์ด้วย แล้วก็หลายๆคนเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่สมทบทุนนะครับ ย้ายอาคารเรียนน้องๆแล้วก็อันนี้คือเป็นท่านผอนะครับผมท่านผอมีอะไรอยากจะบอกไหมฮะ
ก็ขอบคุณนะครับที่จะได้เอามาย้ายอาคารนี้เพื่อที่จะ ทำการเรียนการสอนได้ต่อไปเนาะเพราะว่าจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับเนาะ
อย่างที่เห็นวันนี้ก็มีอุบัติเหตุของเด็กที่แบบพื้นอาคารเรียนทะลุค่ะเพราะว่าอาคารมันตั้งอยู่บนความไม่ปลอดภัยกับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของทางราชการก็เป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องระดมจัดหาทุนแล้วก็ทางโรงเรียนนะคะได้รับการสนับสนุนจาก แล้วก็น้องแต้วแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับผม